สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาคุยกับโหนกนะครับในยาง 8 ตัวนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำยางสปอร์ต 8 รุ่นนะครับ ซึ่งจริงๆยางพวกนี้น่าจะอยู่ในตลาดแล้วก็เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การซื้อยางนะครับ หรือว่าการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ายางรถยนต์นะครับ อย่าเลือกตามความสวยงามนะครับ อย่างยางตรงกลางเนี่ยถ้าดูไกลๆจะรู้สึกถึงความสวยงามในดอกเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับ แต่เหตุผลลักษณะของการใช้ยางคือเลือกตามการใช้งาน ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเลือกตามความสวยงาม สิ่งที่เพื่อนๆจะเจอปัญหาก็คือ ดอกยางที่สวยมักจะมีปัญหากับเรื่องเสียง นะครับมักจะมีปัญหากับเรื่องเสียงเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าดอกยางส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นดอกยางแบบนี้เขาเรียกว่ายาง semi-slick นะครับฉะนั้นผมจะเปิดด้วยยาง semi-slick เลยละกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยยาง semi-slick เนี่ยก็แน่นอนแหละนะครับ ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ หลังถนนนะครับยางหลังถนนเนี่ยก็คือจะเป็นยางที่ออกแบบมาเลยคือคุณต้องการเรื่องของประสิทธิภาพในการเข้าโค้ง การเบรกนะครับและจุด เบรกการเข้าโค้งและถนนที่แห้ง ฉะนั้นนะครับยางประเภทนี้มันจะลงสนามได้นะครับสามารถวิ่ง track ได้สามารถทำความเร็วได้นะครับการยึดเกาะถนนค่อนข้างสูงนะครับลองสังเกตดีๆยางประเภทนี้จะแพ้น้ำเพราะอะไรครับสนามรถยนต์เนี่ยนะครับไม่มีสนามไหนแข่งบนทางเปียก ฉะนั้นยางประเภทนี้มักจะแพ้เรื่องของน้ำแต่เก่งในทางตรงและเบรกค่อนข้างดี ฉะนั้นนะครับยาง 2 ตัวนี้ผมขอนำเสนอแบบแพ็กเกจคู่เลยนะครับตัวนี้เป็นยางที่เปรียบเสมือนกับเป็นเพื่อนร่วมกันละกัน เพื่อนร่วมประเทศญี่ปุ่นกัน ตัวหนึ่งมาจากแบรนด์โยโกฮาม่าโยโกฮาม่าเนี่ยก็คือ AD08R นะครับส่วนโตโยเนี่ยที่มาก็คือเป็นแบรนด์ เขาเรียกว่าคู่แข่งกันเลยละกันโตโยตัวนี้ก็เป็นตัว R1R นะครับทั้งสองไซส์เนี้ยผมว่าน่าเป็นยางที่เป็น the best ที่สุดในประเทศละนะครับไม่รวมตัวอื่นที่ไม่ได้เข้ามาในประเทศนะโดยที่ในประเทศไทยทำตามตลาดเนี่ยสายซิ่งก็คงจะชอบกันนะครับทั้งเรื่องของ AD08 แล้วก็ R1R สองตัวนี้ผมให้เป็น the best ทั้งคู่เลยละกัน ไม่มีใครด้อยไปกว่าใครนะครับ กลุ่มต่อมาเนี่ยนะครับผมขอเรียกกลุ่มประเภทนี้เรียกว่ายางกลุ่มasymmetric นะครับยางตัวนี้เป็นยางที่หลาย ๆ คนเนี่ยเริ่มจะรู้จักกันเยอะในมุมกว้างแล้วนะครับเพราะแน่นอนแหละยางประเภทนี้มันเป็นยาง daily use หรือว่ายางที่เราใช้ได้ทุกวันนะครับยางประเภทนี้เลยออกแบบมาเรื่อง การยึดเกาะถนน เสียงที่เงียบนะครับแน่นอนแหละยางตัวนี้ลองสังเกตดีๆร่องรีดน้ำค่อนข้าง ลึก นะครับดอกยางสูงนะครับเพราะว่าเป็นยางใช้งานทั่วไปนะครับ ยางประเภทนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะมีข้อเสียที่น้อย หลาย ๆ คนที่ไม่ชอบอาจจะเกิดจากคนที่บางคนเนี่ยเจอปัญหาเรื่องยางที่ camber กินหน้ายางนะครับเพราะยางประเภทนี้มันวิ่งหน้าเดียว นะครับยางมันวิ่งหน้าเดียวยางไม่สามารถตีลังกาไปกลับได้เพราะมันเป็นดอก inside outside นะครับยางตัวนี้ผมจะนำเสนอไว้ทั้งหมด 3 รุ่นจำไว้นะครับว่าส่วนตัวผมเองนะครับยางแม่งก็เริ่มไม่ง่ายคือถูกกลางแพงนะครับอย่างตัวนี้จะเป็นตลาดที่เริ่มมาจากขอบ 15 จนยาวไปถึงขอบ 20 นะครับตัวแรกเลยเนี่ยก็คือ Marshall MU12 ซึ่งถ้าใครดูในคลิปเก่าเนี่ย MU12 เนี่ยก็อยู่ในฝั่งที่ผมถือว่ามันไม่ได้ดังมากนะครับเพราะมันเป็นยางที่ผมรู้สึกว่าใช้งานได้แบบทุกสภาพถนนในราคาที่น่ารักละกันนะครับตัว MU12 ตัวแรก 2 ตัวนี้เหมือนเดิมคุยกันแบบตีคู่กันมาแล้วกัน 2 ตัวนี้ไม่มีใครเด่นด้อยไปกว่าใครนะครับ2ตัวนี้เป็นตัวเพื่อนบ้านกันเลยก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า Bridgestone อีกตัวหนึ่งคือ Michelin นะครับ Bridgestone เนี่ยตัวที่ส่งเข้าประกวดมาก็จะเป็น Bridgestone RE04 แน่นอนครับตัวนี้เป็นยางที่เดิน The Best ที่สุดในชั่วโมงนี้แล้วนะครับหลายคนจะถามผมว่า 2 ตัวนี้แตกต่างกันยังไงถ้าลองขับกันแบบลึกๆดูเนี่ยนะครับ RE04 เนี่ยจะเข้าโค้งได้ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากกว่านะครับแน่นอนแหละอีกตัวนึงออกแบบมาแก้มนุ่มกว่าก็จะเงียบกว่าเสียงน้อยกว่านะครับ Bridgestone จะตอบโจทย์เรื่องถนนแห้งนะครับค่าแห้งถนนแห้งจะตอบโจทย์ตัวนี้ก็ออกแบบมาเรื่องของความเงียบและก็มีความนุ่มที่มากกว่า ในกลุ่มสุดท้ายเนี่ยนะครับกลุ่มนี้ผมถือว่าเป็นกลุ่มของคนที่ต้องการยางบางละกันนะครับในกลุ่มที่คนต้องการยางประสิทธิภาพสูงขอบ 18 ขอบ 19 ขอบ 20 นะครับตรงนี้จะเป็นพวกยางกลุ่มรถยุโรปนะครับบางตัวมีผลิตในรถ segment เล็กบางตัวไม่มีผลิตใน segment เล็กนะครับจำไว้นะครับผมขายยางหรือผมแนะนำยางทุกอย่างอยู่ที่วัตถุดิบนะครับไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็แล้วแต่มันขายตามราคา rate ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นยางเกาหลีต่อมาก็จะเป็นยางญี่ปุ่นต่อมาก็จะเป็นยางยุโรปเราอธิบายแบบนี้ง่ายๆนะครับไม่มีทางที่เกาหลีจะชนะยุโรปได้นะครับเพราะราคาแม่งต่างกันเส้นหนึ่งเกือบ2เท่านะครับอย่างตัวแรกที่ผมจะเปิดให้เลยเนี่ยเป็นยางที่ผมว่ามาตรฐานดีนะครับเงียบและเป็นยางที่ออกแบบมาแล้วคนมักจะชอบเรื่องการ warranty นะครับตัวนี้คือ Nexen SU1 นะครับเป็นยางเกาหลีตัวใหม่เลยที่เพิ่งเข้ามาที่ร้านนะครับตัวนี้มีการรับประกันที่ดีนะครับแล้วก็ผลิตจากประเทศเกาหลีแท้ๆเลยนะครับตัวนี้รับประกัน1ปีแต่ถ้าภายใน1ปีเนี่ยใครมีปัญหาเปลี่ยนฟรีเลยนะสำหรับ Nexen SU1 ตัวต่อมาครับเป็น brand ambassador ของประเทศไทยเลยนะครับคือ Toyo Proxes Sport นะครับ Proxes Sport เนี่ยออกแบบมาแน่นอนแหละเรื่องของการยืดเกาะถนนที่ดีนะครับฉะนั้นร่องรีดน้ำค่อนข้างจะใหญ่เด่นชัดกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับสำหรับตัว Proxes Sport นะครับตัวนี้รีดน้ำดีนะครับอาจจะมีเรื่องปัญหาเรื่องเสียงอย่างที่บอกยางสปอร์ตมันไม่ค่อยตอบโจทย์เรื่องเสียงอยู่แล้วต่อมาเป็นตัวท็อปที่สุดที่ผมให้เลยว่าสำหรับผมตัวนี้ผมให้เต็มเกือบทุกช่องนะครับเพราะผมเองก็ใช้มาเกือบทุกคันเลยตัวนี้จะชื่อว่า Michelin Pilot Sport CS นะครับ Pilot Sport CS เนี่ยจะเป็นยางที่ท็อปที่สุดในตลาดวันนี้แล้วนะครับมี compound ยางที่ค่อนข้างจะดีลักษณะยางเหนียวนะครับนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะครับหรือก็ Czech Republic อะไรพวกนี้ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดในตลาดไม่ใช่พวก PS4 PS4S จะไม่เหมือน PS4 ธรรมดา PS4S จะเป็นยางที่ High Performance compound ยางดี เสียงจะไม่ได้เยอะเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบยางที่แบบสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับผมแนะนำ PS4S เลยตอบโจทย์ที่สุดแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับวันนี้ที่อยากจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนี่ยคลิปที่ผมอธิบายมายางทั้ง 8 รุ่นเนี่ยเป็นยางที่ขายดีที่สุดในตลาดของที่ร้านเรานะครับรีวิวนะผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเราจะรีวิวจากสิ่งที่เราเจอกับสิ่งที่เราสัมผัส แล้วเราก็ปล่อยไปให้ลูกค้าไปลองสัมผัสกันนะครับส่วนใครมีประสบการณ์ที่ดีกับไม่ดีตัวไหนก็ลองให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษาทางเพจ P2013 ได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับอย่าลืมกด subscribe ย้ำอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ